มาจากประเทศญี่ปุ่นมือสองแต่สภาพเขาเดิมเดิมแบบสวยเหมือนมือหนึ่งเลยซื้อรถมือสองยังไงให้เหมือนมือหนึ่งนี่เลยค่ะ ทางเราแน่นอนแล้วรับประกันได้เลยนะคะ และตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยเดี๋ยวโปรโมชั่นเนี่ยมาทิ้งไว้ท้ายคลิปดีกว่าเนาะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างให้ทุกคนติดตามกันจนจบคลิปกันเลยนะคะ
Around the winter tree, let the joyful laughter ring. Later we'll taste that apple.
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ในปี 2569 นั่นเอง ก็เป็กกี้นะคะ แล้วก็ทางบริษัทสหเครนออคชั่นนะคะ ขออวยพรทุกๆท่านนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง กิจการเนี่ยเฮงเฮงปังปังนะคะ แล้วก็มีงานก็ขอให้ได้งานเยอะๆ งานเข้างานรุมล้อมนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดปี แล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ ความห่วงใยของทางสหเครนและที่สำคัญเลยนะคะเป็กเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังเดินทางกลับบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ที่เหนือที่ใต้ที่ออกที่ตกทางสหเครนก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ไม่ดื่มไม่ขับนะคะ แล้วก็ขับรถกันเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เวลาที่จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ระมัดระวังแล้วก็เป็นความห่วงใยของทางเป็กกี้แล้วก็ทางบริษัทสหเครนออคชั่นค่ะ โอเค มาเจอหน้าเป็กกี้นะคะไหนๆก็ช่วงปีใหม่แล้วเนาะเป็กกี้ก็จะอยากจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถเครนค่ะ 12 ตัน เพิ่งจะเข้ามาใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่ที่ไหนเลยก็คือที่นี่เลยจอดมาอยู่นี่แล้วค่ะ อยู่ข้างหลังคันสีน้ำเงินสวยๆนี้เดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ TADANO GR120 N1 นั่นเองค่ะ สภาพเขาเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ ในมือสองขนาดนี้ งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นตัวแรกของแบรนด์ TADANO แน่นอนว่าทุกคนอาจจะทราบกันใช่ไหมคะว่ารถเครนเนี่ยของแบรนด์ TADANO เนี่ยใช้งานง่ายและดีขนาดไหน แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเอ่ยหรือเป็นการดูแลต่างๆเอ่ยค่อนข้างที่จะหาง่าย แล้วก็ดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ มาเดี๋ยวเป็กกี้มาพาดูทุกคนนะคะว่าสเปคเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วก็จะพาดูภายในหัวเก๋งหรือภายในรถนะคะ ว่าตัวนี้มีสเปคเป็นยังไงกันบ้าง มาเลย นี่เลยค่ะอย่างแรกเลยนะทุกคน อันเนี้ยที่บอกเห็นแบบเนี้ยคือมาจากประเทศญี่ปุ่นมือสองแต่สภาพเขาเดิมเดิมแบบสวยเหมือนมือหนึ่งเลยซื้อรถมือสองยังไงให้เหมือนมือหนึ่งนี่เลยค่ะ ทางเราแน่นอนแล้วรับประกันได้เลยนะคะ และตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยเดี๋ยวโปรโมชั่นเนี่ยมาทิ้งไว้ท้ายคลิปดีกว่าเนาะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างให้ทุกคนติดตามกันจนจบคลิปกันเลยนะคะ มาต่อค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของข้างๆนะคะ ข้างๆเขาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของข้างในกันบ้างดีกว่าเนาะอุ้ยประตูเปิดง่ายมากเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดเลย นี่ภายในของเขานะคะ มีไมค์เอ่ยไมค์การพูดนะคะ เวลาที่อยู่หน้างานก็จะช่วยลดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ก็ช่วยได้เยอะแล้วก็ภายในก็กว้างขวางทัศนวิสัยชัดเจนค่ะ การมองการเกิดอุบัติเหตุจะน้อยมากๆ และแน่นอนว่าระบบทุกอย่างของเขาเนี่ย ครบเลยค่ะเดี๋ยวพาดูช่วงล่างอีกนิดนึงช่วงล่างนะคะ สังเกตได้เลยว่าไม่มี เนี่ยค่ะ ในส่วนของเอวก็แน่นๆนะคะ ไม่มีหลวมเป็กกี้รับประกันได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีหยดอะไรเลย ไม่มีหยดน้ำไม่มีรั่วซึมอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ มาต่ออ่ะอย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้เป็นตัว 12 ตัน N1 นี่ค่ะ ปี 2008 โอ้โหปีสูงมากทุกคน โอ้โหแล้วรถสวยด้วยเดิมๆ ไม่ต้องไปทำสีกันแล้วด้วย แบตก็มาพร้อม 2 ลูก โดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วนะ ใช้ได้เลยค่ะ ใช้กันไปอีกยาวเลย มาข้างหลังแผ่นรองขาก็มีด้วยเห็นไหมคะ แผ่นรองขาเขาก็จะมีแถมมาให้ด้วยก็คือติดมากับรถดีมากมีครบเลย ไฟท้ายต่างๆ คือครบ แต่ต่อให้มันไม่ติดหรืออะไรเราก็จะดูแลให้ก่อนออกก็คือพร้อมใช้งานเลยค่ะ มาดูช่วงภายหลังมั่ง นี่ก็เป็นในส่วนของข้างหลังนะคะ ก็เดิมๆค่ะเนี่ยเห็นแบบนี้คือเดิมๆนะ ไม่ได้ไปทำสีอะไรเลย มาจากญี่ปุ่นยังไงก็มาอย่างนั้นเลยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูทางซ้ายรถกันบ้างดีกว่า ซ้ายรถก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ญี่ปุ่นแท้นะคะ 12 ตันคันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูทางข้างล่างตรงเอวกันก่อนดีกว่า เห็นไหมให้น้องส่องเข้าไปดู ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีน้ำหยดหรือน้ำมันรั่ว สายก็ปกติไม่มีผุอะไรเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ นี่ก็มีตัว control ข้างค่ะ control ข้างนี่คือใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะโอ้เป็นไงครบเลย นี่ก็เป็นตัว control ขานะคะ มาต่ออีกนิดนึงตัวยางนี่คือใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ ดีอยู่แล้วเนาะก็เราไม่ต้องไปเสียเงินเปลืองหรือว่าแบบเปลี่ยนอะไรแบบนี้ค่ะ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นในส่วนนี้ เป็นไงคะ นี่ก็จะเป็นกระจก2ด้านมีครบค่ะ ไฟ3สีต่างๆ ก็มีระบบข้างนอกทุกอย่างก็คือครบเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ มีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ซื้อรถเครนนะคะแล้วแจ้งนิดนึงว่าตอนนี้รถเครนเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ไม่ว่าจะในนามนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา หรือ จะมีผ่อนยาวนาน 48 งวดนะคะ 4 ปีใช่ไหม แล้วก็ดาวเริ่มต้นที่ 20% ค่ะ ดาวไม่เยอะค่ะ ดอกเบี้ยก็คือถูกแน่นอนค่ะ และตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ก็มีแถมทะเบียนฟรี จัดส่งฟรีไม่พอ เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ PM 600 ชั่วโมงนะคะ แล้วมี training ให้ฟรีด้วยนะคะ มีประจอให้ฟรีอีกต่างหาก โอ้โห คุ้มมากตอนนี้แล้วราคารถก็ดีมากๆค่ะ ยังไงเป็กกี้ขอฝากเบอร์เป็กกี้ไว้นะคะ ถ้าหากมีความสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 083-101-8066 ค่ะ แล้วก็มาเจอกันที่สหเครนได้นะคะ เข้ามา test เข้ามาลองรถนะคะ ที่กม. 54 ถนนบางนาตราด ขับเลยโรงไฟฟ้าบางปะกงมา 2 กิโลชิดซ้ายก็จะเจอร้านสหเครนของเรานะคะเป็กกี้ฝากไว้หน่อยนะคะ โทรมาหาเป็กกี้ได้ตลอดค่ะ ก็หลังจากตรงนี้นะคะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอพูดอีกเรื่องนึงนิดนึงนะคะ ในเรื่องของปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ขับรถอย่างปลอดภัยเราเป็นห่วงมากๆนะคะ ไปที่แห่งหนใดก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยแล้วใช่ไหมก็ขออย่าดื่มนะคะ ถ้าดื่มก็คือเราจะไม่ขับกันนะคะ สวัสดีค่ะ